สวัสดีครับ กลับมาพบกับเปิดกล่องของสะสมอีก คลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ท่านเห็นอยู่ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ เป็น แคนดี้ทอย นะจาก มาสค์ไรเดอร์ ริวคินะฮะ เดี๋ยวนี้มี 3 ตัวด้วยกันฮะก็มี ริวคิ แล้วก็ไรเดอร์ไนท์ แล้วก็ไรเดอร์โซนด้านะฮะ นะครับมันเป็น แคนดี้ทอย นะที่ ออกวางจำหน่าย ตั้งแต่ปี 2002 นั่นคือ 20 ปีมาแล้วนะนี่นะ ให้ดูด้านหลังนี่นะ ปี 2002 นะท่านจะเห็นชัดเจนเลยนะครับสำหรับริวคินี่เป็น หนังไรเดอร์ที่มี ถึง 13 ตัวนะแล้วก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนะมี Mirror World ไรเดอร์ต้องมาเข่นฆ่ากันเองเพื่อความอยู่รอดนะฮะ เอาละครับ อันนี้เรามาดู แคนดี้ทอย ไรเดอร์ริวคิกันก่อนนะครับ นี่นะ มันเหมือนกับว่าจะสลัด ความเป็น แมลงออกไปเกือบทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าดู หน้าตามันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรนะ แต่ผมว่ายังสลัดไม่หมดนะ คือในลูกตามันก็ยัง มีความเป็นแมลงหลงเหลืออยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ว่ากันนะ แล้วก็ริวคินี่เป็นไรเดอร์ เป็นซีรีส์ที่พิเศษ ซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็มีไรเดอร์ผู้หญิงด้วยนะ ก็คือไรเดอร์ฟาร์มที่เป็นหงส์นะ แต่เนี่ยนะผม มีอยู่แค่ 3 ตัว เป็นแคนดี้ทอยที่ ซื้อมาจากเซเว่นนะจำได้เลย และราคาไม่แพงด้วยนะฮะ อันนี้เป็น ไรเดอร์โซนด้านะฮะ เอาดูริวคิก่อนนะฮะ ชิ้นส่วนมันก็จะ ไม่สมบูรณ์นะฮะ นี่นะ ไอตัวตรงนี้มันก็หายไป ตรงแขนด้วยนะครับ นี่นะฮะ 4 จุดนี้ก็หายไป อย่างว่าฮะ มัน 20 ปีแล้ว แล้วก็ผ่านการ เล่นมาอย่างโชกโชนนะฮะ สีก็ถลอกแล้วนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็แต่ยังโชคดีนะ อาวุธยังเหลืออยู่นี่ฮะ เป็นดาบของริวคิ มาดูไรเดอร์ไนท์นะฮะ เช่นกันนะ นี่นะ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็หลุดไปแล้ว แขนตรงนี้ก็หลุดไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็สีก็เริ่ม ไม่เริ่มแล้ว ถลอกไปแล้ว สีเงิน อันนี้ก็มาจาก ค้างคาวนะ แรงบันดาลใจ มีส่วนผสมของค้างคาว เป็นการดีไซน์ชุดไรเดอร์ที่ ถือว่าแหกกฎ เพราะว่าไม่ได้ เอาแมลงเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับนี่ฮะสีเขียวไรเดอร์โซลด้านะฮะ ตัวนี้อาวุธไม่มีนะฮะ ก็มีชิ้นส่วนตรงนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยหลุด เช่นกันนะ สองข้างนะปืน จะหายไปนะ นี่แหละครับเป็นแคนดี้ทอยที่อายุ 20 ปีแล้ว ผมก็เลยต้องมาทำเป็นคลิป เพื่อที่จะได้ บันทึกไว้อีกหน่อยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน สภาพที่สมบูรณ์ ตอนนี้มันก็ไม่สมบูรณ์แล้ว นะครับมันเป็นแคนดี้ทอยที่ขนาด กำลังเด็กกำลังเล่นได้ พอเหมาะมือดีนะครับ แล้วก็เป็น PVC นิ่มๆนะ นี่แหละครับ จากซีรีส์แคนดี้ทอยจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคินะฮะ ที่ผลิตตั้งแต่ปี 2002 ก็คือ 20 ปีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนจากไปนะ ท่านที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเปิดกล่องของสะสมด้วยนะครับแล้วก็หากมีคำแนะนำคำติชม ก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยแคนดี้ทอยจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคินะก็มี มาสค์ไรเดอร์ริวคิมาสค์ไรเดอร์ไนท์มาสค์ไรเดอร์โซด้านะฮะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ